ครับผม ครับ ขายยูคาครับผม ขายยูคา <laughs> ขายยูคาเนาะครับ ขายแล้วเนาะครับ ขาย 35,000 บาทเนาะครับ ขายเบิดเลยนะครับ ให้ตัดเอาเบิดทุกต้นเนาะครับ ที่ระบุให้เนาะครับ ตัวใดบ่ถืก บ่ได้ขายก็ระบุให้ บ่ให้ตัดเนาะครับ ก็จะเป็นอยู่ด้านบนเนาะครับ ปัญหาขายยูคาคือราบรื่นเนาะครับ แต่ว่าปัญหาที่มีปัญหาเนาะครับ ก็คือตัดคันโดยที่บ่ได้บอกครับผม ตัดคันที่บ่ได้บอกนะครับ อันนี้คือปัญหาแน่นอนเนาะครับ ถ้าตัดแล้วนะครับ ถามว่าตัวบ่ได้บอกนี่คือปัญหาแรกเนาะครับผม ปัญหาสองเนาะครับ ก็คือตัดแล้วบ่ยอมป้านให้เนาะครับ บ่ยอมป้านให้เนาะครับ ก็มีหลายคันอยู่เนาะครับ โทรไปถามบอกว่าซื้อยูคาเนาะครับ บ่มีทางลงก็มาตัดคันเนาะครับ นี่นะครับ ถ้าตัดแล้วป้านให้บ่มีปัญหาเนาะครับ อันนี้บ่ป้านให้เนาะครับ ลักษณะคือยังเรียกร้อง เรียกร้องเนาะครับ เรียกร้องค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะครับ หรือค่าเสียเวลาเนาะครับ ในการมาป้านคันให้เนาะครับ ทั้งๆที่เจ้าของหาทางลงบ่ได้ โดยปกติขายทุกปีจะแล่นคันกลางเนาะครับ จะแล่นคันกลางเนาะครับ แล่นได้หกล้อเนาะครับ เพิ่นมาตัดเนาะครับ เจ้าอื่นที่เพิ่นมาตัดเนาะครับ ก็บ่มีปัญหาเนาะครับ เจ้านี่อาศัยความซื่อสัตย์เนาะผม ก็เลยให้เพิ่นมาตัดขายนะครับ เพราะว่าเพิ่นโอนเงินมาก่อนเนาะครับ ทั้งๆแต่ก็คนก็เตรียมเงินสดมาให้คือกันเนาะครับ ก็เพิ่นโอนเงินมาก่อนก็เลยให้เพิ่นเนาะครับ โดยสัจจะเนาะครับ แต่พอขายให้แล้ว เว้าอีกแบบหนึ่งเนาะครับ อันนี้คือ อันนี้เว้าให้พี่น้องนะครับ ได้ฟังเนาะครับ เพื่อเป็นแนวเตือนใจเนาะครับ เวลาสิขายยูคาเนาะครับ ต้องคุยกันจับเจือเนาะครับ ถ้าบ่คุยต้องเอาเลยพี่น้อง เอาเลย เพราะมันมีคดีอยู่เนาะครับ ตอนนี้เนาะครับ ซึ่งทนายเขาจะหาคดีมายัดให้อยู่ เพราะว่าในกรณีที่เขาบ่ได้แจ้งเฮาเนาะครับ อันนี้เรียกความเสียหายได้เด้อครับเด้อ นะครับ เรียกความเสียหายได้ครับผม มีหลายคันครับผม ครับ ครับ คันนี้เป็นคันที่ 22 เนาะครับ ถ้านับจากด้านใต้ทางใต้มานะครับ เฉลี่ยความกว้างที่เพิ่นเบิกออกนะครับ อยู่ที่ 3 ถึง 4 เมตรเนาะครับ นี่เฉลี่ยนะครับผม ก็พอสมควรเนาะครับ ถ้าจ้างก็เบิดเงินหลายบาทเนาะครับ อันนี้เพิ่นตัดนี่บ่ได้แจ้งเลยครับผม บ่ได้แจ้งเลย อันนี้เพื่ออยากถ่ายให้ท่านสมาชิกเนาะครับ ที่ติดตามผมได้เบิ่งเนาะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ในการขายอิหยังก็แล้วแต่เนาะครับ ถ้าคุยกันบ่จบเนาะครับ ที่จริงเขาก็มีกฎหมายสามารถเอาผิดได้เนาะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แจ้งเนาะครับ ซื้อแต่ยูคาเนาะครับ แต่ว่าบ่ให้ตัดคันนะครับผม บ่แม่นว่าบ่ให้ตัดคันนะครับ เพิ่นตัดคันแล้วเพิ่นบ่ได้แจ้งนะครับ ตัวนี้ 23 ครับนี่ครับ ครับ ตัวนั้นบ่เอาแล้ว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนะครับ อัน 23 นะครับ คันนี้คัน 24 เนาะครับ นะครับ แต่ละคันก็กว้างพอสมควรนะครับ ครับ อันนี้สามารถเอาผิดได้ครับ สามารถเอาผิดได้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แจ้งเนาะครับเนาะ เพราะว่าที่ขายยูคานี่เฮาคือขายยูคานะครับ บ่ได้คุยกันเรื่องตัดคันเนาะครับ ปกติคือจะให้แล่นคันแดนเนาะครับ คนที่ซื้อหลายๆ ปีผ่านมาเพิ่นจะใส่คันแดนเนาะครับ เป็นหลักเนาะครับ จะแก่ทั้งพุ่นนะครับผม มี 25 คันครับผม มี 25 คัน 25 คันคู่นะครับ 25 คันคู่ครับ เพราะว่าถ้าเป็นในความเสียหายเนาะครับ ถ้าในความเสียหายในปกติเนาะครับ ถ้าอัดคันคู่ปีเนาะครับ เขาจะเอาจุดละ 200 บาทเนาะครับ ตามที่ผมจ้างมาได้นะครับ ถ้าเบิ่งว่าปีนี้มันสิจุดจักบาทนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมสิลองเช็คกับคนที่เพิ่นมีรถไถลองเบิ่งนะครับผม เทื่อเพิ่นอาจสิลดลงก็ได้นะครับ ปกติแล้วผมจ้างนี่จุดละ 200 บาทเนาะครับ จ้างป้านนะครับ ก็เคยเนาะครับ จ้างป้านนะครับ ที่มันรั่วมันหยังแน่นะครับผม ผมจ้างป้านก็จุดละ 200 บาทนะครับ ประมาณ 2 เม็ด เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ดก็แล้วแต่นะครับ เฉลี่ยกันเอาประมาณจุดละ 200 บาทนะครับ อันนี้ถ้าเป็น 25 คันนี่ก็ลองเบิ่งเนาะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 5,000 เนาะครับ ประมาณนั้น อันนี้ค่าเสียหายที่ผ่านมาที่ระบุไว้เนาะครับผม ที่ผมเคยเฮ็ดนะครับ ก็ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์เนาะครับ สำหรับที่ลูกค้าที่บ่ได้มียูคาและขายยูคานะครับผม ครับ ขายยูคาในนาเนี่ยครับ ถ้าในสวนบ่มีปัญหาเนาะครับ เพราะมันบ่มีคันเนาะ ถ้าอยู่ในนามันจะมีคันนะครับผม ถ้าเฮามาจ้างป้านคันอีก ซ้ำเฮาสิขายยูคาแค่ 30,000 ถ้วนเท่านั้นนะครับผม ปกติผมขายก็ขาย 35,000 นี่คือว่าถ้าขายถืกแล้วขายเพิ่นนะครับ ขายถืกนะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ลงทุนลงแรงพอปานใดเนาะ อันปลูกใส่คัน ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่นะครับผม ครับ นาก็ประมาณ 15 ไร่นะครับ ออกก็น่าจะหลายตันอยู่ ได้ยินว่ามีกำไรกันเยอะแยะอยู่นะครับ ผมขายออกก็ซื้อเพราะว่าข้าวมันบ่งามนะครับ ครับ ประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ถ่ายเป็นอุทาหรณ์ให้ท่านสมาชิกได้เบิ่งนะครับ ท่านสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ของบริษัททรัพย์ทองบริการเนาะครับ ให้เบิ่งเนาะครับ เฮ็ดนาคือกันครับ เฮ็ดนาคือกัน เฮ็ดนากินข้าวคือกันล่ะนะครับผม ครับ ยามว่างก็เอารถไถดัดแปลงมาไถนานี่แหละครับผม พอได้ออกกำลังกายเนี่ย พอได้เฮ็ดนาเป็นนะครับผม ครับ หาไว้คลิปหน้าเด้อครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ